เวลาไปสนามไดร์ฟทุกคนซ้อมแบบไหนกันบ้างครับ วันนี้จะพามาดูขั้นตอนการซ้อมให้มีประสิทธิภาพกันครับ
อ่า สวยจัด
โอเคครับ ทุกคนที่อยู่กับช่อง peemworakit คลิปก่อนพูดไปแล้วว่าการ warm up ก่อนการ drive ทำอะไรบ้าง คลิปนี้อยู่กับโปรภูมิเหมือนเดิมครับ ไปกด subscribe กันได้
ครับผม
คลิปนี้จะมาคุยกันเรื่องว่าปกติซ้อมเนี่ย ซ้อมกันอยู่ไม่กี่ถาด ถ้าโปรซ้อมเพื่อเพื่อ maintain swing
อ่า ซ้อมมันจะเราต้องดูก่อนว่าเราอยู่ในระดับไหนถ้าเรากำลังพัฒนาฝีมือ
ครับ อืม
การซ้อม volume จำนวนถาดเยอะๆ ก็มีประโยชน์
ครับ
แต่ถึงจุดหนึ่งแล้ว มันจะเป็นการซ้อมเพื่อเพื่อรักษาสวิง maintain สวิงให้ให้คงที่
ครับ
เราตีได้อยู่แล้วทำไงไม่ให้เรามาเช็คว่ามันเพี้ยนไหมทำไงให้สวิง
ใช่
feeling ไหนที่มันอยู่กับร่องกับรอยทำสม่ำเสมอได้มากที่สุด
อืม
เออเราก็จะซ้อมไม่ต้องเยอะมาก อาจจะสองสามถาด ไม่เกินสี่ถาดเนี่ยพอแล้ว
โอเค ยังเหมือนกันเลยผมซ้อม สามถาดบ้างสี่ถาดบ้างแล้วแต่ช่วงว่า
อืม
ถ้าต้องปรับนิดหน่อยก็จะซ้อมเพิ่มขึ้นนิดนึง
อืม
แต่ส่วนใหญ่ก็ซ้อมสามถาดก็อยู่ละ
อ่ะทีนี้วิธีการซ้อม พอเราลงถุงเสร็จปุ๊บ เรา warm เรียบร้อยแล้วเหมือนเหมือน
ครับ
อี พี ก่อน
ครับ
เวลาพีมเริ่มซ้อม เริ่มจากไม้อะไรบ้าง
อ่ะ ทีนี้ซ้อมพาซ้อมจริงเลย
อ่ะ
ทุกคนที่ซ้อมบ่อยๆต้องมี skill การคว่ำถาดที่แม่นๆอย่างนี้
อืม
ช่วยไหม ไม่ช่วยนะ
ช่วยอะไร
ช่วยช่วยให้ตีเก่งขึ้นไหม
ผมนึกว่าจะมีมุก
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวซ้อมไปด้วยคุยไปด้วยเลย
เออ
ก็จะเริ่มจากเหล็กที่สั้นที่สุดอ่าของผมเป็นหกสิบองศา
เออ
ถ้าบางคนมีห้าสิบหกก็ควรจะเริ่มจากห้าสิบหก
อ่า
ผมก็อ๋อแล้วสำคัญมากคือ feeling การตีเนี่ย ชิปนี่สำคัญมาก
อืม
บางคนชอบมาถึงหวดเลยบางคน driver เลยด้วยซ้ำนะ
เอออันนี้เยอะ เห็นบ่อย เห็นบ่อย
เออจริงๆอ่ะ ทุกคนควรจะเริ่มจากชิป
เรื่องแบบลูกสั้นๆก่อน
ใช่เพราะว่าชิปเนี่ยยังไงคุณก็ต้องเข้าลูกได้สมมุติว่า chip chip สักสิบหลาเนาะอ่าเริ่มนี้ก่อน ถ้าตีกอล์ฟประจำอยู่แล้วสิบลูกสิบหลาเนี่ยต้องเข้าลูกได้แม่นๆเรา
อ่า
feel เราจะพัฒนาได้จากลูกที่เราซ้อมสั้นๆไปก่อน
จริงๆ ลูกสั้นๆ เนี่ย พี่ว่ามันได้ two in one เลย
อืม
หนึ่งคือได้ฝึกการเข้าบอลที่แม่นยำ
ใช่
แล้วก็ฝึกการ synchronize ระหว่างมือและตัวด้วย
อืม เพราะว่าเพราะว่ามือมือเราใช้ไม่เยอะ
อ่า
เราไม่ต้องใช้ข้อมือถูกไหมเราชิป
พี่ว่าบางคนเขากลัวเปลืองลูกปะมาถึงคือแบบต่ำต่ำกว่าเหล็กเจ็ดกูไม่ซ้อมเลย
เออ
เพราะต้องหวดไกลๆไว้ก่อนคุ้ม
เปลืองลูกเหรอบางคนบางคนไม่มันเขามั้ง
เออเป็นไปได้เป็นไปได้
ไม่ ไม่ชอบชิป
บางทีสาวอยู่เลนข้างๆเนี่ยนะ
อ๋อต้องต้อง
มาก็ driver ก่อน
เฟกก่อนใช่ไหม
เออต้อง flex ก่อนตัวใหญ่เออ
driver ปุ๊บหลังกัก
เรียบร้อยเออคราวนี้ไป
นั่ง
flex ใส่หมอที่โรงพยาบาล
<laughs> เฟกอันนั้นต้องไปไป flexible แล้ว <laughs> ทีนี้เริ่ม
<laughs> ไป เออ
เริ่มจากชิปก็ไกลขึ้นเรื่อยๆทีนี้ไปห้าสิบแล้ว
อ่าห้าสิบมันก็จะขึ้นอยู่ประมาณส่วนใหญ่ก็ประมาณขึ้นประมาณเก้านาฬิกาไหม
ใช่ส่วนส่วนใหญ่
อืม
ของของของพี่ภูมิเหมือนกันปะขึ้น
ครึ่งวง เหมือนกันเหมือนกันพอกันอ่า
อ่าคือเราต้องทั้งหา feel ในการ contact ลูกกับกับให้ร่างกายเราได้ได้หมุนอะไม่
อืม
ยังไม่ต้องใช้แรงแต่ให้มันได้ให้มันได้ใช้งานกล้ามเนื้อก่อน
คือค่อยๆเหมือนค่อยๆไล่ระยะขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหม
พอ ใช่อันนี้พอห้าสิบเริ่มโอเคแล้วก็ไปเจ็ดสิบห้า
เออพี่ถามหน่อยเวลาซ้อมเนี่ยต้องต้องตีเข้าเป้าทุกครั้งไหมหรือตีตามพรมดีก่อน
ผมผมทำงี้นะแล้วก็แนะนำด้วยคือให้ตีเข้าเป้า
อืม
เพราะว่าคุณคุณตีกอล์ฟเพื่อไปออกรอบเนาะออกรอบมันไม่มีที่เล็งให้อะ
อ่าอ่า
ต้องต้องหัดในการเล็งอยู่แล้วตั้งแต่ตอนซ้อมว่าถ้าซ้อมซ้อมแล้วไม่เล็งเนี่ย
พี่ว่าบางทีมันไม่รู้ว่าบางทีเราตีออกไปเราไม่รู้ว่าดีไม่ดีหรอกแค่แค่มันตรงไปตามพรมบางคนพอใจละแต่กอล์ฟมันเป็นกีฬาที่ตีเข้าเป้านะ
ตอน อืม เออใช่ ใช่ตีเข้าเป้า
เพราะฉะนั้นเราก็ควรซ้อมแบบซ้อมตีเข้าเป้าเนาะ
แน่นอน
อ่าอย่างนี้พิมพ์เล็งไปด้านซ้ายเพราะว่ามันมีป้ายเจ็ดสิบห้าอยู่ทางซ้ายใช่ไหม
ใช่อยู่ทางซ้าย
อ่า
แล้วบางคนไม่รู้นะบางคนตีดีตีตรงๆตามพรมเนี่ยตีแม่งตรงทุกลูกเลยพอบอกว่าลองเล็งป้ายร้อยทางซ้ายดิพอเขาเล็งซ้ายปุ๊บยืนไม่ได้แล้ว
อืม เออ
ตีไม่ได้เหมือนกัน
ใช่
พอพอเล็งซ้ายเล็งขวาลืมแล้ววงตียังไง
มันจะมีมันจะมีบางคนบอดเป้าซ้ายบางคนบอดเป้าขวาบางคนบอดแบบทั้งสองฝั่งเลย
ใช่ อืมทุกคนต้องต้องรู้ว่าอะไรไม่ถนัดยิ่งต้องไปซ้อมตรงนั้น
เอออ่ะก็ไล่ก็ไล่ขึ้นไปเจ็ดสิบห้ายังหกสิบพิมพ์ตีได้ส่วนส่วนมากใช้ตี
อ่า
full swing ไหมหรือว่า
ใช่ตีตีครับตีตีเต็มวงได้ร้อยอ่ะก่อนก่อนร้อยเมื่อกี้เมื่อกี้ยังเป็นท่าเหมือนเหมือนท่าลูกสั้นอยู่เนาะตีเจ็ดสิบห้า
อ๋อ อ่า
ทีนี้จะเริ่มเหมือนท่า full swing แต่ว่ายังตีไม่เต็มได้ระยะสักแปดสิบถึงเก้าสิบตีวงนี้
อืม
อ่าอันนี้อันนี้ก็จะเหมือน warm warm จะใกล้เป็น full swing แล้ว
อือหือ
โอเค
อ่า
พอพร้อมแล้วก็ full swing เลย แต่จริงๆยิงตีลูกเยอะกว่านี้นะ ถ้าไม่ได้ถ่ายคลิป แต่ว่าเป็นขั้นตอนนี้ แล้วก็ตี ตี lob เนี่ยจะตีอ่า wedge ไม่ใช่ lob ตี lob อ่า wedge คือจะตีทุกอันที่มีในถุง เพราะว่า
อืม
เพื่อเพื่อให้มั่นใจ มั่นใจเวลาไปตีจริง มันต้องเป็นไม้ที่หวังผลได้นะทีนี้เต็มวงแล้ว
โดย โดยทั่วไปโปรก็จะมีเวทกันประมาณสามตัวไหม
อ่าใช่ครับ
อ่าห้า
แต่อย่างผมเนี่ยเพิ่มไปเลยสี่ตัว
สี่ตัวเลยเหรอ
เพราะว่าไม่มี pitching wedge เอาเป็น lob สี่สิบหกแทน
อ๋อใช้สี่หกแทน
แล้วก็รู้สึกว่าแม่นกว่า เน้นเน้นความแม่น
อ่านี่เป็น full swing ละ
อ่า อันนี้ก็
อ่าก็ได้ประมาณร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง ทีนี้หลังจากหกสิบก็ไล่ไป
อ่า
ห้าสิบสี่ตอน ตอนที่ตีเวจเนี่ยก็คือมีแค่เรื่องดูระยะว่าตีตีแล้วมันระยะทุกลูกไหม เท่ากันทุกลูกไหม
อืม
แล้วก็ความแม่นนี้ต้องต้องคิดเป็นเรื่องแรกของการตี การตีเวจ
พี่สังเกตดูนะเวลาเวลาพิมพ์ตีเวชเนี่ยพิมพ์เป็นคนยืน square นะ
ครับ
ไม่ยืนเปิด
ไม่เปิด
อ่า
ยืนยืนปกติเหมือนเหมือนเหล็กเหล็กกลางเหล็กยาวเลย
อืม
ของของพี่ภูมิเปิดไหม
พี่อาจจะต้องยืนเท้าเปิดคือยืนเท้าเปิดแต่ว่า alignment ของ upper body square แค่เปิดปลายเท้านิดนึง
โอเคให้ให้ให้เหมือนมันหมุนตัวได้ง่ายขึ้น
เออประมาณนั้น
ก็
แล้วแต่คน
แล้วแต่คนอาจจะเป็นวิธีที่ทำให้พี่ตีแม่นใช่ไหมหรือ
อืมก็ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะ
<laughs> มันต้องแม่นกว่าเหล็กเหล็กกลางแหละ
เอออ่าใช่ดิ
อันนี้เป็นห้าสิบสี่
อ่า
ห้าสิบสี่เสร็จก็ซ้อมห้าสิบ
ก็คือซ้อมครบทุกอันเลย
ใช่อ่ามีอีกอย่างหนึ่งคือใช้ alignment stick alignment stick นี่ ตอนเด็กๆไม่ค่อยใช้นะ เพราะว่ารู้สึกว่า เฮ้ย เราตีเก่งแล้วนี่หว่า
เออ อ่า
เราเราต้องทำได้อยู่แล้ว ทีนี้พอตีไปเรื่อยเดือนสองเดือนจากวงที่ปรับมา ไปถ่ายวิดีโออีกที เอ้าทำไมกูยืนเปิดวะ
เออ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 
เพราะไม่ได้เช็คเลย alignment stick
แล้วสำคัญนะแล้วแล้วแบบเห็นส่วนใหญ่คนที่ใช้ alignment stick เนี่ยคือคนที่แบบเหมือนจะมีแต่พวกเล่นกอล์ฟนานๆแล้วชอบใช้คนคนคนที่
<laughs> คนที่เล่นใหม่ๆไม่ได้ใช้
ไม่ พี่เขาเขาอาจจะรู้สึกเหมือนแบบมันมันไม่เท่ไหมหรือว่า
อืมใช่
อะไรอย่างงี้ปะ
มัน
หรือ
เขาอาจจะรู้สึกว่าเอาไว้คนหัดเล่น พอพอตีโดนลูกแล้วเราไม่ใช่หัดเล่นสองสามชั่วโมงแล้วเราพอแล้ว
เออ แต่จริงๆมันใช้ยันแบบว่าพวกระดับโปรเขาก็วาง alignment กันซะส่วนใหญ่นะ
ลอง ลองไปดูได้สนามไดของของทัวร์ พี จี เอ ทัวร์นี่ก็ใช้กันหมด
อ่า
อ่ะต้องต้องเล็งให้ตรงไม่ใช่วางมั่วซั่วเล็งเล็งเป้าอย่าง อย่างลูกนี้มันไม่มีป้ายเนาะเลยเล็งไปร้อยห้าสิบอันนี้
อืม
เหล็กนี้ตีประมาณร้อยยี่สิบห้า หลบอันนี้เวทห้าสิบ
เออเพราะฉะนั้นวาง
โอ้
alignment มันก็ ช่วยเป็นตัว recheck ให้เราได้ตลอดเวลาว่าว่าเรายังเอ่อเช็ค alignment ของตัวถูกไหมเล็งตรงหรือเปล่า
อืม อืม
อ่า
ทีนี้
วงจะได้ไม่เพี้ยน
หลังจากตี หลังจากตีเวท ตีเวทผมจะเริ่มตี
เออแม่นไป
ตีเป็น สลับวันกันไป
อืม
อย่างถ้าวันไหนจะตีเหล็กเก้าก็ตีเก้าเจ็ดห้า วันไหนตี
อ๋อ
ตีแปดก่อนก็คือแปด หก สี่
ก็คือเลขคู่เลขคี่งั้นเถอะสลับ
ใช่ อ่ะแล้วทีนี้ นี่อยากพาไปดู process ถ้า ถ้าตอนซ้อมแล้วสมมติเป็นเหล็กเจ็ดละ
อ่าเลขเจ็ด
เหล็กเจ็ดอันนี้เล็งป้ายร้อยห้าสิบนะ จะเริ่มจาก ตีวงแบบ ภาษาอังกฤษเขาเรียก stock shot เนาะก็คือ ก็คือช็อตธรรมดาที่เราจะตีเลย
อืม
อ่ะเช็คเช็คว่า ตอนนี้วงเรา เป็นธรรมชาติอยู่ไหม โอเครวบนิดนึงอ่ะอย่างนี้รวบนิดนึง ก็ ตีให้มันตรงก่อน
อ่าใช่ใช่รวบก็ต้องตีให้มันตรงก่อน เออเข้าเป้าแล้ว
โอ้โห ตรงเป็นท่อ ทีนี้วิธีการซ้อมอย่างนี้ โปรก็อาจจะไม่เหมือนกันผมกับพี่ภูมิก็ต้องไม่เหมือนกัน
อืม
คือ พอ พอเริ่มคิดว่าสวิง ได้สวิงปกติละที่เราตีทั่วไป ผมจะตี พอตรงลูกหนึ่งทีนี้ลูกนี้ผมจะ shape เป็น เป็นตีดอตีดอเข้าเป้า
อ่าเชฟดอ
ดอเข้าเป้า ดูซิไปไหม
เฮ้ยสวยจัด ลูกแรกเข้าเลย
อืม และ คือตีสลับไปเรื่อยๆเพราะ สูตรนี้คือทำไมรู้ปะ เวลาออกรอบอะ ไม่มีลูกไหนเราตีเหมือนเดิม
จริง
แล้วยิ่งเราซ้อมอะสมมุติเราซ้อมถาดแรกแม่งตีไม่ดีเลย ถาดสองเริ่มตีดีแล้วมึงคิดว่าวงดีแล้ว จริงๆแม่ง ตีเหมือนเดิมอะ
อืม
เราไม่ได้เจออะไรใหม่ๆ คือ ตอนออกรอบเราตีได้ลูกเดียว
ถูก
ถ้าผมทำอย่างเงี้ยคือมีโอกาสลูกเดียวถ้าตีตรง ตีตรงแล้วไม่ดี ก็ไปตีดอตีดอไม่ดีก็ตีเฟดก็คือก่อนก่อนที่ตีทุกลูก mental คือ ลูกเนี้ยตีได้ลูกเดียว หลังหลังจากนี้ถ้าจะมาแก้ตัวคือวน loop มาใหม่ละ
อ่า
ไม่ไม่ได้เป็นลูกต่อไปที่ที่มาแก้วงได้
เออ
อ่าเมื่อกี้ดอแล้ว ทีนี้ก็ ตีเฟด อ่า fade
ถ้าเป็นลูกจริงลูกนี้ fade เข้าแต่นี่ลูกมันเก่าเพราะว่าเพราะว่าตอนสตาร์ท
อืม
fade แต่ตอนปลายมันมันเหี่ยวลงเนี่ยนะ
อืม
น่าจะเป็นที่ลูกกอล์ฟ
ก็เป็นเนี่ยผมก็ซ้อมอย่างเงี้ยแล้วก็อีกลูกหนึ่งคือโอ้ลูกนี้เล่นเล่นในสนามบ่อยมากคือลูกต่ำต่ำเกือบเกือบ stinger แต่ว่าก็ไม่ถึง
อืมอ่าสวยจัดจริงๆจริงๆไม่ต้องลง detail มากก็ได้ว่า fade draw ต่ำทำยังไงเดี๋ยว
อืม
เพราะว่าอันนี้เรามาพูดถึง routine การซ้อม
ใช่ routine การซ้อมคือ
อ่า
key คืออยากให้ทุกคนคิดว่าอย่าซ้อมเหมือนเดิมตีตีสองถาดสามถาดทุกลูกตีเหมือนเดิม
อ่า
ถึงคุณตีดีไปออกรอบไอไอที่ตีดีไม่ช่วยเท่าไหร่
อืมอืม
อย่างแรกมีเรื่องเล็ง
อืม
มีเรื่องเล็งแล้วมีเรื่อง mindset ว่าลูกนี้ตีได้ลูกเดียวไม่ไม่มีโอกาสแก้ถ้าถ้าไม่ซ้อมแบบนี้คือผมซ้อมตรง fade draw ต่ำใช่ไหมถ้าคุณยังตีไม่ได้ขนาดนั้นแนะนำเปลี่ยนเป้าตีเหล็กเดิมตีเหมือนเดิมไปแหละ
อืม
สามลูกเปลี่ยนเป้าซ้ายกลางขวาเปลี่ยนไปเรื่อย
อ่า ให้มันได้เจออะไรใหม่ๆบ้าง
ๆใช่อ่าทีนี้รู routine เป็นอย่างนี้แล้วก็จะเป็นเหล็กสมมุติเหล็กเก้าเหล็กเก้าเจ็ดห้า
อืม
แล้วก็จะเป็นไฮบริดไม้สาม driver ละ
ครับ
ก็ routine ในสนามไดร์เป็นประมาณนี้
อ่าก็คือไปจบที่ driver ออกแรงมากสุด
ใช่
อ่าโอเค
เพราะว่าร่างกายต้อง warm มาก่อนบางคนขอให้ตี driver เลยได้ไหมแล้วแล้ววันนั้นไม่ไม่ได้
อืมอืม
warm มา
อืมอืม
โอ้โหนอกจากจะเสี่ยงเจ็บแล้วยังตีไม่ได้ด้วย
อืมก็เป็นประมาณนี้ในการซ้อมในแต่ละวันก็เป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลยไหม
ครับ เป็นอย่างนี้ทุกครั้งนอกจากจะนอกจากตอนนั้นวงต้องมีอะไรแก้สักอย่าง
อืม
ถ้ามีอะไรแก้จะตีคือคืออันนี้เราเป็น mental ที่ว่าเราวางแผนการซ้อมเนาะแต่ว่าถ้าถ้ามีอะไรต้องแก้ต้องแก้ในวงให้ได้ก่อนคือทั้งถาดก็อาจจะตีเหมือนเดิมเลยจน
อ่า
จนเรื่องที่แก้มันหาย
อืมตามสถานการณ์ตามช่วงนั้นๆไป
ใช่แต่ว่าถ้าเป็นการซ้อมทั่วไปก็แบบนี้เลย
อ่าโอเคก็ประมาณนี้เนาะในการซ้อมในแต่ละวันของระดับโปรแข่งขัน
ครับ
tournament player
ครับ
เออ
ก็คนที่ดูอยู่ก็ลองไปเทียบดูครับว่าตัวเองซ้อมเป็นยังไงใกล้เคียงไหม
อือหือ
ถ้ามีอะไรอยากคุยกันคอมเมนต์มาได้
อ่าคอมเมนต์มาเลยอยากรู้เรื่องอะไรอยากสอบถามอะไรคอมเมนต์มาได้ด่าได้ไหม
ด่าด่าก็ได้แต่ว่าถ้าด่าถ้าด่ารบกวนนิดนึงว่าคนนี้ชื่อโปรภูมินะครับจำไว้
เรื่องดีๆนี่โยนไอ้ช่องโยนให้กูตลอดเลย
<laughs>
เออ
โอเคครับก็ฝากฝากช่องไว้ด้วยครับ peemworakit แล้วก็ช่อง
โปรภูมิครับผม
โอเคไปติดตามกันได้
อ่า
สำหรับคลิปนี้จบกันแค่นี้ก่อนครับ
ไปเว้ย
ผมไม่เคยตีแล้วพูดไปด้วย แม่งหายใจไม่ทัน